กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ ยังอยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชลัยค่ะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการจัดหาและแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ พื้นที่ตำบลน้ำเที่ยงและตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ วิธีการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และแจกจ่ายหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า ให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง ณ บ้านอภัยและบ้านพวงพยอม ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ ของโครงการงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน และโครงการงานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พื้นที่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ